เอาละครับผมวันนี้เรามาคุยกันเรื่อง Tablet mid range นะครับผมเกือบจะ budget ของทาง Lenovo กันบ้างนะครับผมตัวนี้มีชื่อเป็นทางการว่า Lenovo Tab M9 นะครับผมซึ่งถือว่าเป็นตัวน้องเล็กเกือบจะที่สุดเลยใน line up Tab ของ Lenovo เขานะครับผมเท่าที่ผมทราบนะครับกล่องของเขาเนี่ยค่อนข้างจะน่ารักมากๆเลยนะครับผมออกแบบมาค่อนข้างจะ friendly นะครับผมไม่ได้หวือหวาอะไรมากมายนะครับผมแต่ว่า accessory เสียงค่อนข้างจะครบมากเลยนะครับผมเรื่องแรกเนี่ยเรามาพูดเรื่อง build quality ก่อนแล้วกันนะครับผมต้องยอมรับตรงๆแบบนี้นะครับว่าตอนแรกเนี่ยผมจับเครื่องแล้วผมไม่นึกว่ามันจะเครื่องประมาณ 6,000 นะครับผมคือมันไม่ได้รู้สึกว่ากลวงนะครับผมมันไม่รู้สึกว่ากลอกแกลกอะไรพวกเนี้ยนะครับผมเวลาผมเคาะแล้วเนี่ยมันรู้สึกค่อนข้างจะ solid มากๆเลยนะครับผมถือว่า Lenovo เนี่ย keep standard ค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างจะ prioritize เรื่องความแข็งแรงเป็นหลักด้วยนะครับผมกับทุก device ของเขานะครับถ้าท่านไหนเคยดูโฆษณาสมัยก่อนของ Lenovo เขานะครับผมหรือว่าข่าวสมัยก่อนนะครับผมก็ตอนนั้นดังๆเลยนะครับก็จะเป็นพวกแล็ปท็อปนะครับผมบ้านไฟไหม้รถทับนะครับผมเอามาทุบอะไรพวกนี้นะครับก็ยังสามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับผมตัว Tab M9 นะครับผมถึงแม้ว่าจะเป็นรุ่นเล็กของเขาก็จริงนะครับผมแต่ว่าเขาก็ไม่ยอมทิ้งเรื่องนี้เลยนะครับผมก็ยังสร้างมาได้อย่างแข็งแรงนะครับผมลองงอให้ทุกท่านดูเลยดีกว่านะครับผมจะเห็นภาพชัดๆนะครับก็เรียกว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ได้แข็งแรงไม่อะไรเนี่ยมันจะมีเสียงกอกแกงนะครับผมและอาจจะงอได้นะครับผมค่อนข้างจะบิวมาได้อย่าง solid มากๆตัวนี้อันนี้ผมว่าไปนะครับผมสมราคานะครับถ้าเกิดว่าข้างหลังมาทำจากพลาสติกธรรมดาอะไรพวกนี้นะครับผมน่าจะหักคามือนะครับที่สำคัญก็คือว่านะครับผมตัวนี้มี micro SD card slot มาให้ด้วยนะครับผมซึ่งเป็นอะไรที่ผมไม่ได้เห็นนานมากแล้วนะครับถ้าเกิดทุกท่านต้องการใช้งานนะครับผมแนะนำให้ท่านซื้อ micro SD card นะครับผมที่ support เป็น SDXC ขึ้นไปนะครับผมมันจะได้ความเร็วที่พอให้เครื่องเนี่ยไม่อืดนะครับผมถ้าเกิดว่าทุกท่านไปซื้อ speed ที่มันช้าลงกว่านี้เนี่ยเวลาดึงภาพดึงวิดีโออะไรพวกนี้อาจจะอืดได้นะครับผมและที่มันเจ๋งกว่านั้นก็คือว่านะครับผมคุณยังสามารถใส่ซิม Tablet คู่กับ micro SD card ตัวนี้ได้ด้วยนะครับผมคือค่อนข้างจะครบมากๆเลยนะครับผมแล้วผมแบบใน flagship เนี่ยมันไม่ทำแบบนั้นกันแล้วนะครับผมพอผมมาเห็นรุ่น budget นะครับผมรุ่น mid range อะไรเนี่ยค่อนข้างอิจฉาเหมือนกันนะครับผมรุ่น flagship เนี่ยปกติซื้อมาก็ความจุไหนก็ความจุนั้นเลยอะไรพวกนี้นะครับผมค่อนข้างจะเสียดายเหมือนกันนะครับผมก็ตัวนี้เรียกว่าทำมาเอาใจนะครับผมแล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปซื้อ storage ที่มันมากขึ้นมากขึ้นเลยพวกนี้นะครับต่อมาเรามาคุยกันเรื่องหน้าจอบ้างนะครับผมส่วนตัวแล้วผมมองว่ามันเป็นจุดอ่อนที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับผมว่าตัว Tab M9 ตัวนี้นะครับผมการที่เขากดราคามาได้ขนาดนี้เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นการตัด cost เรื่องการทำหน้าจอเป็นหลักเลยก็ว่าได้นะครับเหตุผลหลักๆเป็นเพราะว่านะครับผมตัว Tab M9 ตัวนี้เนี่ยมี resolution หน้าจอที่ 720p นะครับผมหรือว่า HD ธรรมดาเนี่ยแหละครับผมไม่ใช่ Full HD นะครับแล้วก็มี refresh rate อยู่ที่ 60 Hz นั่นเองนะครับผมถ้าเกิดทุกท่านซื้อมาดูหนังดูซีรีส์ธรรมดานะครับผมดูซีรีส์เกาหลีช่วงนี้ฮิตๆก็อะไรอะไร King the Land อะไรสักอย่างผมไม่แน่ใจเหมือนกันยังไม่ได้ดูนะครับผมก็อาจจะแบบเห็นผลบ้างเล็กน้อยอะไรพวกนี้นะครับผมถ้าเกิดทุกท่านแบบดูใกล้ๆอะไรพวกนี้นะครับทุกท่านก็อาจจะสังเกตถึงเม็ดแบบพิกเซลเล็กๆน้อยๆนะครับผมบนจอลางๆพวกนี้นะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดทุกท่านไม่ได้มองหามันนะครับผมก็อาจจะไม่รู้สึกก็ได้นะครับผมแบบดูไกลๆนิดนึงอะไรพวกนี้นะครับอันนี้ต้องพูดตามตรงนะครับว่าแล้วแต่นะครับว่าทุกท่านเคยใช้ตัวไหนมาก่อนนะครับผมส่วนตัวแล้วผมมองว่าถ้าเกิดว่า Tab M9 เป็นตัวแรกของคุณนะครับผมก็คุณอาจจะไม่รู้สึกมากมายนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดคุณเคยใช้แบบรุ่นที่มันแพงๆกว่านี้นะครับรุ่นที่เขาแบบว่าเน้นหน้าจอหนักๆอะไรพวกนี้นะครับผมก็อาจจะแบบรู้สึกเอ้ยทำไมมันแปลกๆได้นะครับผมขอขยายความเรื่องความสว่างเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับผมในคลิปนี้เนี่ยทุกท่านอาจจะเห็นว่าจริงๆหน้าจอมันสว่างอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับผมแต่จริงๆมันไม่ได้สว่างขนาดนั้นนะครับผมมันเกิดขึ้นจาก ISO ในกล้องนะครับผมก็ถ้าเกิดทุกท่านลองมาเล่นตัวจริงดูนะครับผมก็จะเห็นว่าเออมันไม่ได้สว่างเหมือนในคลิปอะไรพวกนี้นะครับผมอันนี้นะผม โน้ตไปนิดนึงนะครับผมทุกท่านจะได้แบบเฮ้ยไม่ตกใจอะไรพวกนี้นะครับผมว่าในวิดีโอเนี่ยมันดูสวยนะครับผมแต่ว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันไม่ได้หน้าจอสว่างขนาดนั้นนะครับส่วนตัวแล้วผมมองว่านะครับผมตัว Tab M9 ตัวนี้เหมาะมากๆสำหรับการเป็นของขวัญให้เด็กนะครับผมเพราะว่าราคามันไม่แพงนะครับผมแล้ววัสดุมันค่อนข้างจะทนทานแข็งแรงนะครับผมหรือว่าคนที่ต้องการจะเป็นซื้อ Tablet ไว้เป็นสำรองนะครับผมไว้เผื่อดึงข้อมูลต่างๆนะครับผมหรือว่าใช้งานจำพวกแบบ Zoom Call Google Meet อะไรพวกนี้นะครับผมแล้วก็ประชุมกันอะไรเงี้ยนะครับผมตามอินเทอร์เน็ตใช่ไหมครับมันไม่ได้มีความโดดเด่นเรื่องความสว่างของหน้าจออะไรขนาดนั้นนะครับผมแล้วก็ความตรงของสีด้วยนะครับอันนี้เนี่ยผมลองเทียบไฟล์ Original นะครับผมกับตัว Tablet M9 ให้ทุกท่านเห็นชัดเลยแล้วกันนะครับผมจะได้มี reference ที่ถูกต้องนะครับผมต้องขออนุญาตโน้ตให้นิดนึงแล้วกันนะครับผมว่าอันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณมาดูจริงๆแล้วนะครับผม in person แล้วเนี่ยทุกท่านจะสังเกตได้ว่านะครับมันจะมีความแดงกว่าที่ทุกท่านเห็นในจอในนี้นิดเล็กน้อยๆนะครับผมในหน้าจอของตัว Tab M9 นะครับผมแต่โดยรวมแล้วเนี่ยหน้าจอมีอาการติดฟ้านะครับผมตัวนี้เนี่ยผมปรับเป็น color mode แบบ bright นะครับผมเพื่อให้หน้าจอมีความสว่างมากขึ้นนะครับผมเล็กน้อยนะครับผมในแง่ของสีขาวนะครับผมแล้วก็มี saturation แล้วก็ vibrance ที่มากขึ้นนะครับคราวนี้เนี่ยการที่มันมีสีที่มันไม่ตรงแบบนี้นะครับผมมันส่งผลอย่างมากเลยนะครับผมกับหลายๆท่านที่ต้องการจะแบบแต่งภาพนะครับผมหลายๆท่านอาจจะลองแบบฝึก Lightroom ดูฝึก Photoshop ดูอะไรพวกนี้นะครับผมมันจะทำให้ทำงานค่อนข้างจะลำบากนะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับผมเคยบอกไปตลอดนะครับว่าถ้าเกิดทุกท่านต้องการจะใช้งานจริงจังมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมต้องการจะทำเป็นอาชีพนะครับผมแล้วก็หาเงินจากการแบบแต่งรูปต่างๆนานาหรือถ่ายรูปถ่ายวิดีโอพวกนี้นะครับผมแล้วก็มีทำงานเกี่ยวกับเรื่องสีนะครับผมมันก็ต้องเลือกที่จะลงทุนเป็นตัว High End ขึ้นไปนะครับผมหรือว่าเป็นตัว Mid Range ขึ้นไปนะครับผมที่เขาค่อนข้างจะเน้นเรื่องหน้าจอแล้วก็มีการ calibrate หน้าจอมาโอเคนะครับผมแล้วก็มีการแบบรองรับ color space ที่มันมากขึ้นอะไรพวกนี้นะครับผมซึ่งตัว Lenovo Tab ตัวสูงๆนะครับผมก็จะมีการ calibrate หน้าจอมาให้นะครับผมแล้วก็ทำให้สีมันตรงมากขึ้นนะครับผมแต่ว่าตัว Tab M9 ตัวนี้เนี่ยไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับผมถามว่ามันใช้แต่งรูปได้ไหมก็ต้องบอกว่ามันแต่งรูปได้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าอาจจะลำบากนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณไปเทียบกับตัวหน้าจอของคนอื่นเขาอะไรประมาณนี้นะครับผมหรือว่าที่คุณทำงานแบบมืออาชีพนะครับผมก็อาจจะฝึกลองใช้ tools ต่างๆนะครับผมให้มันชินมือนะครับแล้วถึงเวลาพอคุณเริ่มมีงบเริ่มมีอะไรนะครับผมอยากจะลงทุนกับด้านนี้นะครับผมแล้วก็ทำงานกับด้านนี้เนี่ยก็ค่อยซื้อรุ่นที่มันแพงขึ้นกว่าก็ยังได้นะครับผมก็อันนี้เป็นการฝึกใช้ tool เล็กๆน้อยๆก่อนแล้วกันนะครับผมเลยมองว่าตัว Tab M9 ตัวนี้นะครับผมมันอาจจะเหมาะกับการเป็น Tablet เครื่องแรกของทุกท่านนะครับผมหรืออาจจะเป็นการซื้อเป็นของขวัญอะไรพวกนี้นะครับผมหรือแม้แต่กับคนที่ยังไม่แน่ใจว่าจะใช้คุ้มไหมอะไรประมาณนั้นนะครับผมไม่อยากลงทุนแพงกับการซื้อ Tablet เครื่องแรกพวกนี้นะครับผมเพราะว่าเรื่องหนึ่งเลยนะครับที่หลายๆคนอาจจะไม่ทราบนะครับผมแล้วก็เรื่องที่คนใช้ Tablet เนี่ยค่อนข้างจะเป็นเยอะเหมือนกันนะครับก็คือการที่แบบพอเวลาเราดู presentation ต่างๆนะครับผมมันดูใช้งานง่ายจอมันใหญ่นะครับผมมันน่าใช้งานนู่นนี่นั่นนะครับผมมันใช้สนุกแน่นอนอะไรประมาณนี้พอไปซื้อมาปุ๊บนะครับผมก็เล่นแค่อาทิตย์แรกแล้วก็ไม่ใช้อีกเลยอะไรเงี้ยนะครับผม <laughs> ก็ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าหลายๆท่านก็เป็นแบบนี้นะครับเพราะว่าไอ้ Tablet เนี่ยมันค่อนข้างจะจำเพาะจริงๆนะครับผมแล้วก็หลายๆท่านเนี่ยมือถือมันง่ายกว่ามันติดมือมากกว่าอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับผมอย่าง Tablet เนี่ยถ้าเกิดคุณไม่ต้องการใช้งานแบบต้องการเรียนต้องการจะทำรูปแต่งรูปวาดรูปอะไรพวกนี้จริงๆเนี่ยถ้าเกิดคุณซื้อมาแล้วมันก็แบบมันจะอยู่ระหว่างกลางระหว่างทีวีกับโทรศัพท์อะไรพวกนี้กับคอมพิวเตอร์นะครับผมแล้วมันก็อาจจะไม่ได้ใช้งานตัว Tablet ไปนะครับเรื่อง entertainment อย่างหนึ่งที่ค่อนข้างจะสำคัญมากนะครับผมแล้วก็ Lenovo ค่อนข้างจะชูโรงเรื่องนี้มากๆเลยก็คือเรื่องลำโพงนะครับผมก็ทุกท่านลองไปฟังกันดูเลยแล้วกันนะครับว่ามันขนาดไหนนะครับผมมันขนาดเบอร์ที่เขาว่าไหมนะครับผม
To a freak show. Turn the club to a freak show. Turn the club, yeah, we turn the club to a freak show.
ผมต้องพูดตามตรงเลยนะครับว่าตัวลำโพงเนี่ยทำออกมาค่อนข้างจะดีมากนะครับผมแล้วก็สมราคาคุยของเขานะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องความดังเองนะครับผมแล้วก็ Dynamic Range ที่ค่อนข้างจะกว้างนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างจะคล้องจองกับราคาของมันนะครับคือมันไม่ใช่แบบโอ้โหวือหวานะครับผม deep ก็ดี mid ก็ดี high ก็แบบสุดๆเลยอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับผมแต่ว่ามันก็ดีดีสำหรับราคาของมันนะครับส่วนเรื่องความเร็วในการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับผมตัวนี้จะ support เป็น Wi-Fi 5 นะครับผมซึ่งถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่เทคโนโลยีที่ใหม่มากมายนะครับผมแต่ว่ามันก็ถือว่าใช้ในชีวิตประจำวันได้แบบไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมเพราะถ้าเกิดคุณไม่ได้โหลดไฟล์อัพไฟล์อะไรกระจุยขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับผมเครื่องนี้เนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดทุกท่านใช้งาน Google Drive อย่างหนักนะครับผม ลงอัพวิดีโอโหลดรูปบ่อยๆอะไรพวกนี้นะครับผมมันก็อาจจะรู้สึกช้าได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดทุกท่านใช้แบบอัพ doc เข้าไปนะครับผม Google Docs Excel นะครับพวกเนี้ยไอ้ presentation ต่างๆนานานะครับผมที่ไฟล์มันไม่ได้ใหญ่มากเนี่ยเข้าไปใน Google Drive เนี่ยมันก็ยังใช้งานได้แล้วก็ใช้งานแบบไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมอย่างบ้านผมเนี่ยความเร็วพันทับพันนะครับผมมันวิ่งได้ 300 ก็ถือว่ามันโอเคแล้วนะครับสิ่งนี้ที่ผมจะโน้ตให้ก็คือว่านะครับผมตัว Tab M9 ตัวนี้ใช้งานได้เหมือนกับ Tablet ทั่วไปเลยนะครับผมจะ multitasking นะครับผมจะเล่นเกมจะเล่น Facebook ต่างๆนานานะครับผมจะ split screen อะไรแล้วแต่นะครับผมแต่ว่าอย่างเดียวที่มันไม่สามารถทำได้ก็คือใช้ปากกานะครับผมผมไม่แน่ใจนะครับว่ามัน support third party อะไรยังไงหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าเท่าที่ผมคุยกับทาง Lenovo เนี่ยเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยไม่ได้ support ปากกาเลยนะครับผมในเมื่อมันใช้ปากกาไม่ได้แบบนี้นะครับผมถ้าเกิดทุกท่านต้องการจะซื้อมาเพื่อเรียนนะครับผมเพื่อให้ลูกเรียนหนังสืออะไรพวกนี้นะครับผมเพื่อจะจดโน้ตต่างๆนานาเนี่ยแล้วมันไม่ support accessory แบบปากกาอะไรพวกนี้ก็อาจจะลำบากนิดหนึ่งนะครับผม accessory อย่างเดียวที่มัน support ก็คือเป็นตัวคีย์บอร์ดนะครับผมซึ่งผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับว่ามันเข้าไทยมาหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งโน้ตไว้แล้วกันนะครับเรื่องการใช้งานในชีวิตประจำวันต่างๆนานานะครับผมเช่นการเล่น Social Media การเล่น multitasking ต่างๆนะครับผมก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างจะโอเคมากนะครับผมเทียบกับราคาของมันนะครับเพราะว่าตัวแอป Social พวกนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Facebook Instagram TikTok นะครับผม YouTube พวกนี้นะครับผมมันไม่ได้กินทรัพยากรอะไรมากมายอยู่แล้วนะครับผมตัวเครื่องเนี่ยไม่ได้ทำงานหนักนะครับแต่ว่ามันอาจจะแบบไม่ได้มีแอนิเมชันที่มันลื่นมากก็แค่นั้นเองนะครับผมมันก็แค่อาจจะแบบไม่ได้ลื่นไหลลื่นปื๊ดนะครับผมยิ่งถ้าเกิดว่าคุณเปิดแอปที่มัน complex มากขึ้นนะครับผมแอปที่มันใหญ่มากขึ้นกินทรัพยากรมากขึ้นนะครับผมอย่างเช่นแบบตัว Lightroom หรือตัว CapCut นะครับผมมันก็จะมีอาการให้เห็นอย่างชัดเจนมากขึ้นในเรื่องการแบบ lag เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอะไรพวกนี้นะครับผมแล้วก็ค่อนข้างจะ delay นะครับผมมันจะไม่ได้แบบลื่นๆง่ายๆเหมือนกับตัว Social Media ธรรมดานะครับผมอันนี้เนี่ยผมแกล้งให้ท่านดูเลยนะครับว่าเปิด ROV ไปด้วยนะครับผมเปิด CapCut ไปด้วยนะครับให้ทุกท่านเห็นเลยนะครับว่ามันมีอาการเป็นยังไงนะครับผมอันนี้เนี่ยปกติแล้วเขาไม่ได้ออกแบบมาให้ใช้ขนาดนี้นะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นรุ่น budget ถึง mid end นะครับผมการใช้งานหนักขนาดนี้เนี่ยมันไว้สำหรับพวก flagship ต่างๆนานานะครับผมอันนี้ผมอยากให้ทุกท่านเห็นเฉยๆนะครับว่าอาการมันเป็นขนาดไหนนะครับเรามาคุยเรื่องแบตเตอรี่กันนิดนึงแล้วกันนะครับผมต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่าแบตเตอรี่ของตัว Tab M9 ตัวนี้ค่อนข้างจะอึดมากๆเลยนะครับผมคือสำหรับหลายๆท่านที่ต้องการจะนอนดูซีรีส์นอนดูหนังยาวๆนะครับผมดูหนังจากบน Tablet บนเตียงอะไรพวกนี้นะครับผมการดูหนังยาวๆแบบนั้นเนี่ยผมมั่นใจได้เลยนะครับทุกท่านหลับก่อนแน่นอนนะครับผมทาง Lenovo เนี่ยเคลมว่านะครับตัวนี้มันสามารถดูวิดีโอติดต่อกันได้ 13 ชั่วโมงติดเลยนะครับแต่ถ้าที่ผม test ดูแล้วนะครับผมโดยการเปิดไฟสุดนะครับที่ 100%นะครับผมแล้วก็เปิดตัว Netflix ค้างไว้นะครับผมก็มันจะอยู่ได้ประมาณ 12 ชั่วโมงนิดๆนะครับผมประมาณ 12 ชั่วโมงนะครับก็ค่อนข้างน่าประทับใจแล้วนะครับผมเหตุผลหลักๆที่ผมเปิดไฟสุดนะครับผมก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับคือผมมองว่า max brightness ของมันนะครับผมที่ 400 nit เนี่ยมันไม่ได้สว่างขนาดนั้นนะครับผมแล้วก็ ผมก็ต้องปิดไฟห้องให้มันมืดๆด้วยนะครับผมจะได้เห็นตัวหน้าจอสีอย่างชัดเจนนะครับผมคือผมชินกับแบบว่าไฟแรงๆเข้าตาอยู่แล้วนะครับผมตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้เน้นเรื่องความสว่างอะไรขนาดนั้นนะครับผมต่อมาเรามาพูดเรื่อง performance กันบ้างแล้วกันนะครับผมเริ่มจากแอปพลิเคชันอย่าง Lightroom ก่อนแล้วกันนะครับผมตัวรูปที่ผมใช้นะครับผมเป็นไฟล์ RAW ที่ผมใช้มาจากกล้อง A7 Mark III นะครับผมที่ 24 เมกะพิกเซลนะครับผมซึ่งไฟล์หนึ่งเนี่ยมันประมาณสัก 25 เมกะไบต์ได้นะครับผมผมทำการ export ทั้งหมด 10 รูปนะครับผมเป็น JPEG ทั้งหมดนะครับแล้วก็มีการ color grade เล็กๆน้อยๆนะครับผมคราวนี้ setting ที่ผมใช้นะครับผมคือปรับสุดทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับผมให้ output มันออกมาสวยที่สุดนะครับผมแล้วก็ปรับ color space เป็น P3 นะครับมันจะใช้เวลาประมาณ 5 นาทีนิดๆนะครับผมอาจจะเป็นเพราะว่าตัว Lightroom เนี่ยค่อนข้างจะกินสเปคสูงเหมือนกันนะครับผมแล้วก็รูปเนี่ยไฟล์ก็ใหญ่พอสมควรนะครับผมตัวเครื่องเนี่ยต้องบอกตามตรงว่าไม่มีความร้อนอะไรเลยนะครับผมแต่ว่า export มันค่อนข้างจะช้านะครับส่วนตัวแล้วเนี่ยผมมองว่ามันเป็นเรื่องปกติของชิปตัวนี้นะครับผมตัว Helio G80 นะครับผมจากทาง MediaTek เนี่ยไม่ได้อัดตัว clock speed หนักๆนะครับผมไปใน performance core มากขนาดนั้นนะครับผมเหตุผลหลักๆเป็นเพราะว่าการประหยัดแบตเตอรี่นะครับแอปต่อมานะครับผมเรียกว่าเป็นแอปมหาชนเลยก็ว่าได้นะครับผมแอป CapCut นั่นเองนะครับผมหลายๆท่านนะครับที่ต้องการจะตัดต่อวิดีโอง่ายๆนะครับผมลง TikTok ลง Reels นะครับผมหรือว่าลง Shorts เองก็ตามนะครับผมไฟล์ที่ผมใช้นะครับผมจะเป็นไฟล์ Full HD นะครับผมจากกล้องหน้าของ 14 Pro Max นะครับผมความยาวประมาณ 20 วินาทีนะครับผมซึ่งจะมีการใส่เพลง background แล้วนะครับแล้วก็มีการใส่ text เข้าไปตลอดทั้งคลิปนะครับผมเป็นการตัดต่อง่ายๆ ไม่ได้เยอะมากนะครับผมรวมๆแล้วประมาณ3 layer นะครับผมไม่ได้มีความซับซ้อนมากนะครับผมต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่าแอป CapCut เนี่ยค่อนข้างจะ optimize มาดีมากๆเลยนะครับผมตัวแอปเนี่ยทำให้งานได้ดีมากๆกับชิปหลายๆรุ่นนะครับผมโดยเฉพาะของฝั่ง Android นะครับผมคือมันเร็วมากต้องบอกตามตรงแบบนี้นะครับผมถึงแม้ว่าผมจะปรับ setting แบบสุดแล้วก็ตามนะครับผมไปสุดแค่ไหนสุดได้ทั้งหมดเลยนะครับผมขณะที่ตอนแรกผมคิดว่าผมแกล้งโดยการใส่ text ไปเต็มๆเลย 20 วิเนี่ยนะครับผมมันอาจจะช้านะครับผมอันนี้ไม่ใช่นะครับผมก็ต้องเรียกว่าตกใจมากๆเลยนะครับต่อมาเรามาคุยเรื่อง gaming กันบ้างนะครับผมผมจะทำแบบนี้นะครับผมจะเปิดไฟเครื่องไว้สุดที่ 100%เลยนะครับผมเต็ม max เลยนะครับผมแล้วผมก็จะเล่นเกม ROV แบบปรับสุดไปด้วยนะครับผมอะไรที่มันสุดได้ปรับสุดหมดเลยนะครับผมมันจะมีแค่บาง option เท่านั้นนะครับผมที่ตัวนี้เนี่ยไม่ได้รองรับนะครับผมก็อาจจะปรับสุดไม่ได้ขนาดนั้นนะครับผมแต่ว่ามันก็สุดเท่าที่มันสุดได้นะครับผมและที่มากกว่านั้นก็คือว่านะครับผมจะอัดหน้าจอไประหว่างเล่นด้วยนะครับผมก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่า benchmark อันนี้ถือว่าเป็นการ multitasking ที่ค่อนข้างจะรุนแรงมากนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะกินทรัพยากรอย่างสูงนะครับผมผลก็คือว่านะครับผมตัว Tab M9 ตัวนี้เนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยเกี่ยวกับเรื่องความร้อนนะครับผมหรือว่าเรื่องอุณหภูมิในเครื่องนะครับไม่ได้มีอาการ lag ในแง่ของการเสียความเร็วของ clock speed นะครับผมแต่ว่า frame rate เนี่ยมันก็จะไม่ได้วิ่ง 60 ตลอดนะครับผมมันก็จะอยู่ประมาณ 50 กลางๆ 50 ต้นๆเลยประมาณนี้นะครับผมเท่าที่ผมลองดูนะครับผมถึงแม้ว่าผมจะไม่อัดหน้าจอเองก็ตามผมเล่นแค่เปิด ROV เล่นเฉยๆนะครับผมก็ผลก็เหมือนกันนะครับผมมันก็จะเป็น 53 54 55 อะไรพวกเนี้ยนะครับผมอย่างไรก็ดีนะครับผมความที่ resolution ของมันเนี่ยไม่ได้เยอะนะครับผมมัน 720p อย่างที่ผมว่าไปมันเป็นแค่ HD ธรรมดานะครับแล้วก็ setting บางตัวเนี่ยมันเปิดไม่ได้นะครับผมเป็นเพราะว่าตัว Helio G80 ตัวนี้ไม่ได้รองรับมันนะครับมันทำให้ workload เนี่ยมันไม่ได้หนักขนาดนั้นนะครับผม workload มันหายไปเยอะพอสมควรเลยต้องพูดแบบนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่อง resolution เองนะครับผมแล้วก็เรื่อง detail ต่างๆนะครับผมตัว Helio G80 นะครับผมมันไม่ได้เน้นเรื่อง performance core ขนาดนั้นอย่างที่ผมอธิบายไปนะครับผมมันส่งผลให้ frame rate เนี่ยวิ่งได้ไม่สุดนะครับผมแล้วก็เครื่องเนี่ยไม่ได้มีอาการร้อนด้วยนะครับผมถึงแม้ว่าจะเป็นการ multitasking ขนาดนี้ก็ตามนะครับมันค่อนข้างจะแตกต่างจากชิปที่มันเป็นรุ่น flagship นะครับผมหลายๆตัวที่แบบเอ้ยโอ้โหต้องวิ่งสุดตลอดนะครับผม120 ไป 120 60 ไป 60 อะไรพวกนี้นะครับผมแลกกับตัวเครื่องที่มีความร้อนมากขึ้นนะครับผมในเวลาสั้นๆอะไรพวกนี้นะครับ เรื่อง motion ต่างๆในการเล่นนะครับผมส่วนตัวแล้วผมมองว่าอาจจะแบบตะกุตะกักนะครับผมต้องพูดแบบนี้นะครับผมทุกท่านอาจจะสังเกตเห็นได้นะครับผมเพราะว่าจอมันใหญ่นะครับผมมันดูง่ายนะเวลาเล่นจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็น motion คนอื่นหรือ motion เราอะไรพวกนี้มันรู้สึกได้เลยนะครับว่ามันตะกุตะกักนะครับผมมันให้ความรู้สึกเหมือนประมาณ 30 fps ปลายๆ40 ต้นๆอะไรพวกนี้นะครับผมมันไม่ได้รู้สึกเหมือน 60 เลยในความคิดของผมนะครับผมอาจจะเป็นเพราะว่าหลายๆอย่างนะครับผมอย่างแรกก็คือระบบ Android ที่มันเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับผมถึงแม้ว่าคุณจะซื้อรุ่น flagship มาก็ตามนะครับผมแล้วมันวิ่งที่ 60 เนี่ยมันก็ยังรู้สึกไม่เหมือน 60 นะครับผมรวมถึงตัวชิปเองอย่างที่ผมว่าไปนะครับว่ามันไม่ได้ออกแบบ performance core มาให้ดึงสุดขนาดนั้นนะครับไม่ได้เป็นตัวลาก performance นะครับผมไม่ได้เป็นตัวลาก clock speed เยอะขนาดนั้นนะครับผมมันส่งผลให้แบบมันเล่นแล้วรู้สึกว่ามันช้ากว่า FPS ที่เราเห็นนะครับต่อมาเรามาคุยเรื่องกล้องกันบ้างนะครับผมตัวกล้องหลังกล้องหน้านะครับส่วนตัวแล้วผมมองว่าหลายๆท่านที่ใช้งาน Tablet นะครับผมก็น่าจะใช้งานถ่ายเอกสารอยู่แล้วใช่ไหมครับผมแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันไม่สามารถใช้ปากกาได้นะครับผมเลยคิดว่ามันก็อาจจะไม่ได้ใช้งานในการถ่ายกระดานได้ด้วยนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดคุณเป็นนักเรียนนะครับผมก็อาจจะถ่ายกระดานถ่ายเลคเชอร์ที่อาจารย์จดให้อะไรพวกนี้นะครับผมแต่ว่าพอตัวนี้มันผมมองว่ามันไม่มีปากกามันใช้ในการเรียนไม่ได้เนี่ยก็อาจจะถ่ายเอกสารแทนนะครับผมมาง่ายๆนะครับผมแล้วก็มาแชร์กันใน Zoom Call นะครับผมมาแชร์กันใน Google Meet อะไรพวกนี้มากกว่านะครับผมก็เลยลองถ่ายแบบง่ายๆแล้วกันนะครับผมเป็นการถ่ายเซลฟี่ของผมอันนี้เองนะครับผมก็คือถ่ายในมุมเดียวกันเลยตรงนี้นะครับผมมีไฟชัดเจนนะครับผมไฟแบบค่อนข้างจะครบมากๆเลยนะครับผมคือถ้าเกิดว่าถ่ายออกมาแล้วไม่ขาวถ่ายออกมาแล้วแบบมันดำๆอะไรพวกนี้นะครับผมมันก็จะหนักไปหน่อยนะครับผมคือตรงนี้ไฟครบมากๆเลยนะครับผมก็เรียกว่าได้โชว์ประสิทธิภาพของกล้องอย่างเต็มที่นะครับ
เอาละครับผมอันนี้เป็นกล้องหน้าเนาะ กล้องหน้าก็จะง่ายหน่อยนะครับผมก็หลายๆท่านที่ถ่าย TikTok อะไรพวกนี้นะครับผมมันก็จะเห็นตัวเองได้ง่ายหน่อยนะครับถ้าเกิดทุกท่านถ่ายแบบกับโทรศัพท์อะไรพวกนี้อาจจะจอเล็กใช่ไหมครับผมมันเลือกแต่คนไปนะครับผมแล้วแต่ preference นะครับทุกท่านก็ลองฟังเสียงไมค์ดูนะครับว่า มันชัดขนาดไหนนะครับผมมันเคลียร์ได้ขนาดไหนนะครับผมดีเหมือนลำโพงของเขาหรือเปล่านะครับผมอันนี้ต้องยอมรับนะครับว่าผมค่อนข้างจะเอาใจนิดนึงนะครับเพราะว่ามันสตูดิโอนะครับผมก็คือว่าไฟสองข้างเข้ากันโอ้โหกระจุยกระจายนะครับผมเห็นทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมค่อนข้างจะชัดเจนนะครับคือถ่ายมาแล้วไม่สวยก็ไม่รู้ว่าไงนะครับผมเดี๋ยวเราไปคุยกันเรื่องกล้องหลังกันนะครับ
คราวนี้มาแบบ vlog style บ้างนะครับผมก็คือเป็นกล้องหลังนะครับผมไม่แน่ใจนะครับว่ากล้องหน้าเนี่ยมันแตกต่างจากกล้องหลังมากขนาดไหนนะครับผมคือกล้องหน้าเนี่ยดูแปลกๆไปเลยเมื่อกี้ผมดูไฟล์ดูนะครับผมก็ค่อนข้างจะงงๆนิดนึงนะครับผมแต่ว่าก็ผมมั่นใจว่ามันไว้ใช้สำหรับ Zoom call อะไรพวกนี้เฉยๆนะครับผมมันไม่ได้ไว้แบบโอ้ถ่าย beauty อยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัว budget ด้วยแล้วก็ยังเป็น Tablet ด้วยนะครับผมไม่ได้ออกแบบมาเพื่อถ่ายรูปอยู่แล้วนะครับผม Tablet เนี่ยเขาก็ไม่ได้ prioritize เรื่องกล้องอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาไว้ถ่ายเอกสารนะครับผมไว้ translate ต่างๆนะครับผมแล้วก็ใช้แบบดูว่าตรงนี้มัน AI นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับผมดูว่าอันนี้เป็นอะไรมาจากไหนพวกนี้นะครับผมกับ Google Assistant อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับก็ ทุกท่านเห็นว่ายังไงก็บอกผมเลยแล้วกันนะครับว่ากล้องหลังมันโอเคขนาดไหนนะครับ